ปกติตอนมาเจอก็เป็นศพไปแล้ว แต่จะว่าไปก็แย่มากๆเลยนะ เล่นมัดมือมัดเท้าหลวมๆเงี้ย เดี๋ยวจะรีบปลดโซ่ให้นะ
ถือว่ายังมีจิตใจดีกว่าเจ้าคนชื่อเอนจินนั่นเยอะ
เอาละเท่านี้ก็เรียบร้อย มัดแบบเมื่อกี้เดี๋ยวชาวเบื้องบนที่อุตส่าห์เจอก็หนีหรอก
ฮะ
จะดิ้นดีเลย์ไปหน่อยไหมเนี่ย
เพราะร่างกายของชาวเบื้องบนมันขายได้ราคางามมากเลยล่ะ ไม่ต้องพูดถึงร่างกายทั้งตัว แค่ลูกตา แขน ขา หรือต่อให้มีแค่เสื้อผ้า ก็มีพวกที่พร้อมจะจ่ายอยู่เพียบเลยแต่ก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ครอบครองแบบตัวเป็นๆอ๋ออยากรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าทำไมคนถึงอยากได้พวกชาวเบื้องบนกัน เพราะทุกคนเคียดแค้นพวกแกไงล่ะ พวกแกทิ้งขยะลงมาข้างล่าง แล้วขยะที่ถูกทิ้งลงมา มันก็สะ